สวัสดีครับไมกี้ครับผมรับบทเป็นหม่อมหลวงฉัตรเกล้าจุฑาเทพครับ
สวัสดีค่ะญดา นริลญานะคะ รับบทเป็นขวัญฤทัยค่ะ
สวัสดีค่ะแบมสราลีนะคะเล่นเป็นเอ่อหม่อมหลวงปกเกตจุฑาเทพค่ะ
ครับผมจูเนียร์นะครับเล่นเป็นภาครัฐครับ
ค่ะ พวกเราก็เป็นตัวแทนจากนักแสดงนะคะ ในซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมแต่ว่าตอนของพวกเราเนี่ยชื่อตอนว่าขันขวัญฤทัยค่ะ ขันเลย
ขัดเลย
ครับขันเลย
อ่ะเรื่องราวน่าสนใจไงบ้างฮะ
ค่ะก็จริงๆแล้วเนื้อเรื่องของเราเนี่ยเส้นเรื่องหลักเนี่ยจะเน้นไปในทางโรแมนติกเนอะแล้วก็จะมีเส้นเรื่องของความแบบดราม่าคือตั้งแต่ภาคที่แล้วดีกว่าต้องย้อนกลับไปตั้งแต่จุฑาเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องราวก็จะเน้นไปในทางโรแมนติกซึ่งของเราเนี่ยก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่แต่ว่าจะบอกว่าของเราเป็นโรแมนติกแบบเด็กน่ารักอะ puppy love อะไรอย่างนั้นเลยค่ะแต่ก็ยังไม่ทิ้งความเข้มข้นของเนื้อเรื่องที่ยังคงให้มีความน่าติดตามอยู่
อ่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็
พี่จูเนียร์
เป็นเป็น
มีบู
พูดอะไรไหม
รุ่นลูก
มีบูด้วยใช่ไหมคะ
เป็นรุ่นลูกของใครฮะสำหรับ
ลูกใครคะ
อ่าเป็นลูกของหม่อมราชวงศ์พุทธิพัฒน์จุฑาเทพครับก็โยงมาจากภาคหนึ่งนะสุภาพบุรุษจุฑาเทพมาสู่ดวงใจเทวพรหมของเราก็จะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับครอบครัวเนาะเป็นปัญหากันเกี่ยวกับครอบครัวเป็นความรักที่จะต้องมีการคลี่คลายในเรื่องของฤทัยอะไรเงี้ยครับเป็นการต่อสู้เพื่อความรักในอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
ทางนี้ละฮะน่าสนใจไงบ้างฮะ
ค่ะ
ขายด้วยค่ะจริง
อ๋อครับผม ความสนใจของน่าสนใจทุย ไม่ไม่ครับความน่าสนใจของคู่ผมนะมันจะเป็นเหมือนเป็นกุ๊กกิ๊กน่ารักงอนงอนกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบ ตีตีกันบ้างแล้วก็สุดท้ายก็มาลงเอยกันครับผมส่วน
ๆเฮ้ย spoil นะเนี่ย
เขาก็รู้
อ๋อไม่ spoil อ๋อเหรอ
ถามจริงดูไม่รู้อ่านบทมาตอนแรกก็รู้แล้วว่าตอนจบเป็นไง
โอเคโอเค
อ่ะทางแป๊บนะฮะ
ค่ะก็ก็เป็นเป็นของเราเนี่ยจะเป็นคู่ที่เหมือนอุปสรรคไม่ได้เยอะเท่าถ้าเทียบกับเทียบกับคู่ของขวัญฤทัยนะคะแต่ว่า
อืม ใช่
ก็จะมีปัญหานิดหน่อยด้วยความที่แบบว่าเหมือนเราโดนเขาเรียกว่าอะไรคุมถุง
ชุมชนใช่ใช่
ชนใช่ปะเออใช่ค่ะก็จะมีอุปสรรคแบบตอนแรกไม่ชอบหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีเหตุการณ์ทำให้เรา มีเหตุการณ์น่ารักน่ารักที่ทำให้แบบว่าสุดท้ายมาลงเอยกันนะคะอันนี้ก็ฝากด้วยนะคะ
ฝากติดตามให้ได้ชมเมื่อไหร่ฮะขวัญฤทัย
เมื่อไหร่อ่ะพี่แป๊ะ
เมื่อไหร่
ปีหน้าอันนี้ถามว่าปี
ปีหน้า
ปีหน้าปีหน้าค่ะ
หน้า
เร็วๆนี้อย่างเงี้ยเหรอ
เป็นเรื่องที่สองในซีรีส์ชุดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้จริงๆอ่า ไมกี้ฝากเหรอ
อ่าต้องพูดว่าไงดีอะถ้า ฝากติดตามขวัญฤทัยหรือว่าดวงใจเทวพรหมนะ
ดวงใจเทวพรหมแล้วก็ฝากติดตามตอนของเรา
ดวงใจเทวพรหมใช่ไหม ก็ฝากติดตามละครชุดดวงใจเทวพรหมด้วยนะครับทุกคนก็เต็มที่มากๆแล้วก็ทุ่มเทมากๆกับงานชิ้นนี้แล้วก็หวังว่า เอ่อทุกๆคนก็จะชอบแล้วก็ประทับใจกับละครชุดนี้ครับผมแล้วก็ฝากพวกเราด้วยครับทีมขวัญฤทัยฮะ
ค่ะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะกับเรื่องราวของพวกเราเนอะจริงๆต้องดูกันทุกเรื่องเลยค่ะมาตั้งแต่ตอนแรกมาเลยไปจนถึงตอนสุดท้ายเพราะว่าจริงๆแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันหมดเลยสนุกทุกตอนแน่นอนค่ะฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยฮะ
ฝากด้วยครับ
ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยแล้ว อินเสิร์ตจ้า ถ่ายรูป